สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยทำ น้ำปลาหวานนะคะเป็นมังสวิรัตินะคะเป็นซีอิ๊วขาวเนาะซีอิ๊วขาวน้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็ หอมแดงซอยเนาะแล้วก็เนื้อไก่เจนะคะที่จริงเดี๋ยวพี่อ้อยจะไปต่อไปตรงหัวคลิปเนาะแต่ ไม่มีสิพี่อ้อยลบทิ้งไปแล้วเพราะว่าเครื่องนั้นมันโดนไวรัสนะคะโดนไวรัสกินพี่อ้อยทำคลิปไม่ได้เลย ก็เลยต้องมาทำเอาอีกเครื่องนึงทำนะคะอันนี้เป็นน้ำปลาหวานมังสวิรัตินะคะจะเรียกซีอิ๊วหวานเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะให้ดูว่าพี่อ้อยจะทานกับอะไรนะคะ รอแป๊บ อันนี้เลยค่ะพี่อ้อยแบ่งเอาไว้นะคะอันนี้เนาะอันนี้ มะม่วงเบาค่ะมะม่วงเบาจากน้องนกนพวรรณนะคะน้องนกนพวรรณส่งให้พี่อ้อยเนาะพี่อ้อยก็เอามาแบ่งมาส่วนหนึ่งแล้วค่ะว่า ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยจะหั่นเนาะจะหั่นแล้วก็ จะหั่นแล้วก็จัดใส่จานนะคะมาดูเนาะดูพี่อ้อยทำต่อนะคะ พี่อ้อยต้องหาอะไรรองนะเพราะว่าพี่อ้อยรู้สึกว่า ตั้งกล้องสูงไปนิดนึง นะคะ นี่เนาะเดี๋ยวพี่อ้อยหั่นมะม่วงก่อน มะม่วง ตัวมะม่วงเนี่ยนะคะเขาจะทานทั้งเปลือกนะคะเพียงแต่ว่าเราเอามาล้างให้สะอาดเนาะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ฝาน เป็นชิ้นๆเลยนะคะแล้วก็จัดใส่จานเนาะ น้องส่งมาแต่เมื่อวานนะคะส่งมาแต่เมื่อวานตอนเย็นนะ ส่งมาแต่เมื่อวานตอนน่าจะสักบ่าย 3เนาะ น้ำนี่น้ำสะอาดนะคะเพราะว่าพี่อ้อยเตรียมไว้ ที่จริงอ่ะพี่อ้อยชอบแบบแช่อิ่มเนาะ แต่ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเหลือหรือไม่เหลือนะคะ วันนั้นพี่อ้อยไปบ้านน้องนกเนาะยังลูกเล็กๆๆอยู่เลยไวมากๆเลยแป๊บเดียวลูกก็เริ่มเลย โตไว พี่อ้อยขอจุ่มน้ำหน่อยเนาะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดาเนี่ยเองแหละค่ะ เพราะว่าพี่อ้อยตักเอามาล้างเนาะตักเอามาล้างมะม่วง ล้างแล้วสองน้ำนะคะแล้วก็ทิ้งน้ำไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็อันนี้รองน้ำมาไว้สำหรับ ล้างตัว ยางเนาะ แต่ยางไม่น่าจะไม่ค่อยมีนะเพราะว่าพี่อ้อยจับดูไม่ค่อยมียางนะคะ หั่นสักกี่ลูกดีเนาะ มาทานด้วยกันกับพี่อ้อยแล้วใครอยากทานมะม่วงเบามาทานด้วยกันเนาะ ขออีกลูกนึงนะ เยอะนะคะ น้องให้มาน่าจะ2 โลเนาะ น่าจะ2 โล 2 โลกว่า เพราะว่า น้องบอกว่าลืมหยิบน้ำตาลให้นะคะ ลืมหยิบน้ำตาลให้พี่อ้อย แต่น้ำตาลพี่อ้อยยังมีอยู่เลยนะน้องนกยังเยอะอยู่นะคะ เพิ่งจะเอาออกมาใช้แค่ครึ่งกิโล วันนั้นน้องนกให้พี่อ้อยมา5 กิโลนะคะ ไม่ได้ทำคลิปให้น้องเลยเนาะ เสร็จแล้ว <laughs> อย่าบอกน้ำปลาหวานถ้วยใหญ่ เพราะว่ามะม่วงมีเยอะนะคะ ก็เลยต้องทำน้ำปลาหวานถ้วยใหญ่เนาะ มาค่ะมะม่วงเบาน้ำปลาหวานน้ำซีอิ๊วหวานซีอิ๊วหวานมังสวิรัตินะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยได้นะคะ จะถามเรื่องสูตรอาหาร หรือว่าจะถามเรื่องวัตถุดิบนะคะ ว่าเราจะไปจัดซื้อหาซื้อได้ที่ไหนนะคะ ที่พี่อ้อยใช้ทำคลิปนะคะ ในตัวมังสวิรัติเนาะเพราะพี่อ้อยใช้เป็นอาหารเจนะคะ เอามาดัดแปลงทำเป็นมังสวิรัตินะคะ อาหารเจหรืออาหารมังสวิรัติเดี๋ยวนี้ทำง่าย ๆนะคะ แล้วก็ อร่อยนะคะ ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนนี่จะแบบคนกินเจเขาก็จะเบื่อกันว่า เจแบบเลี่ยนๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวนี้เจแบบ อร่อยอร่อยนะคะ ทุกคนทานแล้วก็จะติดใจเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วคนที่อยากได้มะม่วงนะคะ อยากได้มะม่วงหรือว่าจะสั่งซื้อมะม่วงจากน้องนกนะคะ น้องนกขายไม่แพงนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะ ติดใส่เบอร์ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปพี่อ้อยก็ได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะจัดซื้อกันยังไง เดี๋ยวพี่อ้อยจะแนะนำให้อีกทีนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ